พี่เชื่อว่าคนชนบทมีทุนชีวิตบางทีมากกว่าคนในเมืองเราด้วยซ้ำไป เขาอาจจะไปเลือกมีชีวิตมีประสบการณ์ในเมืองก็ได้ แต่เมื่อกลับบ้านแล้วเนี่ย จะได้มีความรู้บางอย่างที่เอาไปใช้ตั้งหลักชีวิตได้ ภายใต้ทุนชีวิตของตัวเอง
จริงๆแล้วเนี่ยมีผู้สนับสนุนโครงการนี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นสถานทูตสหรัฐอเมริกาในกรุงเทพศูนย์มรดกเชียงใหม่คนไทย 4.0 แล้วก็โรงเรียนต่างๆแล้วก็โครงการฟูลไบรท์ด้วยนะครับก็อยากจะขอขอบคุณน้องๆนะครับว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผมเนี่ยอยู่ที่อเมริกาแต่ว่าผมเรียนรู้จากน้องๆมากเลยในการที่มีการจัดนิทรรศการแล้วมีคนส่งรูปมาให้ แม่แจ่มเนี่ยเป็นสถานที่ที่สวยงามมีวัฒนธรรมมีสิ่งแวดล้อมต่างๆที่น่าสนใจมากเป็นสถานที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงมากเหมือนกันแล้วก็เลยสงสัยว่าคนแม่แจ่มเนี่ยอย่างน้องๆเนี่ย คิดอะไรบ้างฝันว่าอะไรบ้างแล้วก็อยากทำอะไรบ้างให้กับชุมชนของตัวเอง
พี่ได้ยินหลายเคสที่พูดถึงเด็กๆกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้ามาเรียนหนังสือในเมือง แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยเขาก็พยายามหาวิธีกลับบ้าน พยายามหาอาชีพที่บ้านเกิด การเข้ามาเรียนในระบบ การอยู่โรงเรียนประจำ การสอบเข้าอาชีวศึกษา สอบเข้าราชภัฏ การเรียนต่อเนี่ย มันไม่ได้เชื่อมโยงกับพื้นฐานของชีวิตเดิมของเขา พอเขาเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเนี่ย โอกาสมันไม่ได้มีมากนักการดิ้นรนมีชีวิตในเมืองของเขาเนี่ยภายใต้ข้อจำกัดต่างๆเนี่ยเมื่อเขาคิดว่าเขาจะกลับพื้นที่กลับบ้านเกิดกับชุมชนบ้านเกิดแล้วเนี่ยทักษะบางอย่างของเขามันหายไป ความรู้บางอย่างมันหายไป
การกลับบ้านของบอลมันเริ่มจากการที่ เราไปออกไปเรียนข้างนอกตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำงาน มันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเหมือนมันไม่ค่อยมีความสุข <laughs> ทั้งๆที่เราก็ประสบความสำเร็จในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราสงสัยเราก็ยิ่งออกเดินทางมากกว่าเดิมค่ะ เราก็พบว่าจริงๆนะการที่เราจะค้นหาตัวเองหรือค้นพบตัวเองได้อะ มันอยู่ที่บ้านไอ้ความที่มันเป็น material ที่เราคิดว่ามันเท่อะไรตอนที่เราไปอยู่ข้างนอกนั้นน่ะ พอมาเจอสิ่งที่มันพอเราไปผจญภัยในนั้นน่ะมาแล้วเรารู้ว่ามันเป็นความสุขที่มันไม่จริงอะค่ะแล้วพอกลับมาบ้านเนี่ยเรามาเจอวัฒนธรรมหรือว่าอาหารการกินที่มันแบบแสนจะธรรมดาซึ่งแต่ก่อนตอนเด็กๆเราไม่ได้รู้สึกดีหรือว่าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเท่เลยสักนิดเดียวเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเท่กว่าการมี material เยอะๆอีกอะการที่ได้ใส่ซิ่นตีนจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำกินค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ป่านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนกศน ได้มาจากกิจกรรมเนี่ย ที่สอนให้เรา ปากได้แล้วก็เรียนรู้ลายผ้าต่างๆ
เราคิดว่าสิ่งที่เด็กจะสร้างสารรค์จะสื่อสารจะทำงานเป็นทีม หรืออาจจะคิดเชิงวิเคราะห์ได้เนี่ยจะต้องเอาเรื่องที่ใกล้ตัวของเด็ก นะครับผมมาเป็นเครื่องมือมาเป็นสารมาเป็นเนื้อหาในการเรียนรู้มันจะเป็นก้าวแรกที่เด็กรู้สึกว่าเรียนรู้กับสิ่งที่ไม่ไกลตัวเกินไปและค่อยๆเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นเพราะฉะนั้นนี่เราคิดว่าเป็นหลักสูตรที่สำคัญที่จะทำให้เขาเรียนรู้จุดเริ่มต้นที่การที่เราจะเท่าทันสิ่งอื่นเราจะต้องรู้ตัวเองเป็นใครนะครับผมรู้ว่า Who am I เนาะตัวเองเป็นใครเนี่ยอันนี้สำคัญ
หลานๆของ ชาวแม่แจ่มนะครับ ที่ได้มาจัดนิทรรศการรากชุมชนสู่วิถีที่ยั่งยืน
ตุลาคมใช่ไหมคะข้าวใครที่เหลือ เหลืองก่อนนะคะเราก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวค่ะ เริ่มมีการเกี่ยวข้าวแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะคะก็จะเริ่มหักข้าวโพดแล้วก็ตีข้าวเก็บพริกค่ะ
จากเด็กที่ไม่เคยที่จะ รู้ว่าที่บ้านของเขาเป็นมายังไง เริ่มต้นอย่างไร ก็กลายเป็นว่าอ๋อได้โทรไปถามที่บ้าน โทรไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวแต่ละคนก็จะดีขึ้นค่ะ แล้วพอเขารู้ทุกอย่างมาเขาก็มาเรียงลำดับเหมือนที่เป็นหนึ่งกิจกรรมนั้นคือการเขียนไทม์ไลน์ ซึ่งเด็กได้มาไล่เลยว่ากำเนิดหมู่บ้านตัวเองกำเนิดเมื่อไหร่มีอะไรเด่นๆเกิดขึ้น เขาบอกว่าเอ้ยเขาภูมิใจในจุดนี้มากเลยค่ะ
ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านครับ หรือว่าเส้นเวลาครับ แล้วในปี 2554 นะครับ ก็จะมีน้ำแล้งครับ น้ำแล้งพอน้ำแล้งปุ๊บก็มีแท้งน้ำเพิ่มเข้ามาครับ ชาวบ้านจะใช้รถไถนาแทนควายครับ
แต่ถ้ามันมีผลิตภัณฑ์หรือว่ามีผลงานที่อาจสามารถที่จะไปจำหน่าย หรือว่าไปทำประโยชน์ได้อะค่ะเขาก็สามารถที่จะมีรายได้เสริมหรือว่ารายได้เพิ่มเติมค่ะคือเขาต้องกลับไปสอนคนในชุมชนค่ะแล้วก็สามารถจะต่อยอดจากการที่เขาทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะไปต่อยอดเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
I think this is an important part of feeling included in society and realizing, especially as there more and more young people move to the cities and are looking for jobs in the new eras, that they don't forget where they came from. Thailand is a diverse country with people from all over. And in the United States, we've gone through a process of appreciating different cultural heritages, appreciating different types of families, blending those, but taking some time to value where we come from. And so that's a huge part of why the U.S. Embassy and the U.S. mission, including the U.S. Consulate here in Chiang Mai in the North, want to help communities preserve their roots as well and recognize the diversity that exists in Thailand and that everyone gets to be included in the growth of Thailand towards the future.
ดังสายลมที่พัดผ่าน พาใบไม้พลัดถิ่น ดังสายน้ำที่ไหลรินพัด
So this is the very first of hopefully three programs where the students get to share what they've learned about their culture and the products that they've produced. The next step is to get to show them in Chiang Mai to a wider audience. I think some of these students maybe have never left Mae Chaem, so the opportunity to go to Chiang Mai and show it, especially in a museum. And then we hope to bring this exhibit to Bangkok as well and share it with people in Bangkok in a very kind of cosmopolitan and international audience about what students in the North and Mae Chaem are doing to preserve their culture. This allows them to kind of start in their communities and then also share about what they've done and what they've learned with broader audiences across Thailand.
ตามความตั้งใจนะครับในการออกแบบแผนงานคนไทย 4.0 เนี่ยนะครับประธานแผนงานคือศาสตราจารย์ดร.มิ่งสรรค์ขาวสะอาดเนี่ยท่านไม่ได้คาดหวังว่าคนไทย 4.0 เนี่ยจะต้องเป็นคนดีคนเก่งแต่ว่าที่สำคัญคือคนไทยในอนาคตเนี่ยจะต้องรู้เท่าทันโลกด้วยที่เราเข้ามาสนับสนุนโครงการเยาวชนแม่แจ่มในครั้งนี้เขาก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของคนไทย 4.0 ด้วยเขาควรจะต้องรู้ว่าอนาคตของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเขาจะต้องเรียนรู้จักตัวตนของเขาก่อนกิจกรรมที่เรา ให้แนวทางการจัดการด้านพิพิธภัณฑ์เนี่ยสอนให้เด็กเหล่านี้เรียนรู้วิธีการเล่าเรื่องโดยกลับไปที่หมู่บ้านของตัวเองกลับไปที่ชุมชนของเขาได้ไปพูดคุยรับฟังเรื่องราวต่างๆจากนั้นเนี่ยเอามาร้อยเรียงเอามาเล่าในรูปแบบหลายๆส่วนครับไม่ว่าจะเป็นทำแผนที่ทำรูปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆต้นแบบเหล่านี้และในที่สุดก็นำไปจัดนิทรรศการเนี่ยจะทำให้เด็กเหล่านี้เกิดความภาคภูมิใจและก็รู้ที่มาที่ไปของตัวเองรู้ว่าเขาเป็นใครมีสิ่งใดบ้างที่เขาควรจะภาคภูมิใจในชุมชนของเขาในตัวตนและความเป็นเขาเองขณะเดียวกันเมื่อเขานำไปจัดนิทรรศการและได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่มาชมนิทรรศการเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าคนภายนอกเนี่ยมองงานของเขาอย่างไรบ้าง
รวมดวงใจของเราฝันฝ่า